แด๊กซินและเขามีของดี คือปุ๋ยอินทรีย์มีคุณค่ามาก
มาดูเคล็ดลับการดูแลไร่มันสำปะหลังนะคะ กับปุ๋ยแด๊กซินเรานะคะของไร่คุณสมบูรณ์พลโคตรอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะคะ ท่านนี้ได้ปลูกมันสำปะหลัง 15 ไร่นะคะใช้ดาวดำในการดูแลไร่มันสำปะหลังนะคะซึ่ง ปัญหาที่เขาพบเนี่ยค่ะ เขาได้ผลผลิตที่น้อยหัวมันเล็กนะคะต้นไม่สมบูรณ์นะคะอันนี้เราก็ได้แนะนำเขาใช้ดาวดำเข้าไปเสริมในการบำรุง นะคะแล้วก็อัตราการใช้ของเขาก็คือมันสำปะหลังอายุ 15 วันเขาจะใช้ดาวดำในอัตราส่วน1กระสอบต่อ 2 ไร่นะคะทั้งหมดเขาปลูก 15 ไร่นะคะทีนี้ในช่วงที่ มันอายุได้ 25 วันเนี่ยเขาก็จะใช้ทีกัมโบ เพื่อบำรุงหัวเร่งบังคับให้มันสำปะหลังน่ะลงหัวและขยายไซส์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากฉีดพ่นแล้วไร่มันสำปะหลังอายุได้สัก 3-6 เดือนเขาก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะมันมีน้ำหนักดีนะคะ แล้วก็หัวใหญ่ ขายได้ราคาดีนะคะที่ประทับใจครั้งแรกในการใช้เลยแค่ดาวดำอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็อยากจะเสริมนิดนึงว่าถ้าเราใช้ดาวขาวปรับสภาพดินไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้ดินมีความสมบูรณ์ขึ้นนะต้นมันสำปะหลังเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงปราศจากโรคนะแล้วก็ สังเกตจากผลลัพธ์ ต้นมันที่เขาได้นะสังเกตดูว่าหลังจากการใช้ทีกัมโบไปเนี่ย มันจะมีหัวใหญ่ยาวนะคะแล้วก็เสมอกันนะอันนี้ก็คือความประทับใจของผู้ใช้ที่สามารถเพิ่มผลผลิตให้เขาแล้วก็ลดต้นทุนให้เขาด้วย เห็นผลอย่างชัดเจน 100%
ไร่มันแปลงนี้ใช้ปุ๋ยแด๊กซิน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต